ค่ะวันนี้มี เอฟ ซี มารอเยอะมากนะคะ น้องมาแล้วนะคะอ่าทำท่าเต้นนิดหนึ่งเต้นนิดหนึ่งเออน่ารักน่ารัก อ้าว อ่านี่ไง อ่าภาพนิ่ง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 อ่าขอภาพนิ่งหน่อยโอเค โอเคไหมโอเคไหมโอเค
สองหนึ่งห้า สี่
และในการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เป็นทางการนะสำหรับไมเน่โกโก้
โอ้ และนี่คือไมเน่โกโก้ แม่ แม่ แม่แม่โอเคไหมแม่โอเคนะ
อ่า
นี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของไมเน่โกโก้ค่ะ และนี่คือพรีเซนเตอร์ของเราฟรีนเบคกี้
ค่ะ
อ่ะแชร์ภาพกันหน่อยแชร์ภาพกันหน่อย เป็นภาพในนี้นะฮะในบรรยากาศของเรานะฮะ เรียกได้ว่าเป็นภาพ ของงานของเราเชิญค่ะ คุณพระ บรรยากาศของเราแบบนี้นะฮะอย่าลืมว่าใคร ฟีนแบ็ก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 
ฟีนแบ็ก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 
มันสาแก่ใจมากขอบคุณตรงนี้มากเสียงดังกันมากๆนะฮะเอาเป็นว่าและนี่คือพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการฟรีนและเบกกี้ค่ะ
เออ
เก่งมากดีมากยกบาร์ได้สูงมากขอบคุณพี่แมมินมากขอบคุณพี่อสัวมาก
เออ เอาจริงนะเมื่อกี้เห็นพี่ไม่มินก็แบบว่า ฉันมีความสุขอยู่นะเวที
เธอฉันก็เลยสงสัยว่าอันนี้
เออ
อันนี้ผู้บริหารใช่ไหมคะ
ผู้บริหารจริงหรือเปล่า <laughs> นะคะอ่ะก่อนอื่นจ้าฟรีนเบคกี้ค่ะทักทายแฟนๆสักนิดหนึ่งวันนี้รวมถึงที่นี่และในไลฟ์ด้วยค่ะ
อ่ะ เชิญ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟรีนสโรชานะคะ
เชิญลูก
สวัสดีค่ะเบกกี้อาร์มสตรองนะคะ
วันนี้น้องฟรีนน้องเบคมีแบบว่า
ค่ะ
inter fan มาหาเราให้กำลังใจเราเยอะมากทักทาย
ค่ะ
inter fan สักนิดนึงนะ คะ
inter fan say hello
Hello.
Hello
Yeah, thank you for coming. Love you.
Yeah
Yeah. Hope you enjoyed today นะคะ Love you so much.
ฉันฉันอยากฉันอยากฉันอยากทำเหมือนน้องให้ได้อะพี่โซ
อ๋อ ยังไงเธอดีแล้วเรายืนอยู่ position นี้คอยสนับสนุนน้องดีแล้ว
มันทำไม่ได้ ดีแล้ว ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้วค่ะ
นะคะอ่ะถามถึงความรู้สึกเลยวันนี้มาร่วมงานแล้วถือได้ว่าวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจหนูทุกชั้นเลยหนูมองขึ้นไปสิเห็นไหม
อืม ค่ะ จริง
คือเต็มทุกชั้นเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สวยมาก เชิญค่ะ
อ๋อหนูตื่นเต้นมากค่ะ
อ่า
วันนี้แบบว่า มันดีใจเนาะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
ค่ะ
ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ MINE COCOA นะคะ
โอ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
้ ค่ะ
ใช่ค่ะดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นสุดๆไปเลย เราก็ไม่ได้ออกอีเวนต์มาด้วยกันมาสักพัก
อืม
ใช่
ใหญ่ๆแล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ ใช่ก็ขอบคุณ MINE COCOA มากๆเลยนะคะ ที่เลือกฟรีนเบคให้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
นี่ฉันรักการที่แบบผู้บริหารนั่งฟังทั้งสองท่านแล้วก็ยิ้ม
และยิ้มไปด้วย
นะคะงั้นต้องตอบให้ชื่นใจเหมือนกันค่ะกับคำถามนี้ว่าทำไมเหตุผลอะไรตอนที่ตัดสินใจจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งสองคนรู้สึกอะไรและทำไมแบบเหตุผลอะไรในการตัดสินใจ อืม
คือเอาจริงๆไม่ยากเลยคือหนูอ่ะเป็นคนที่แบบชอบเล่นโซเชียลอะไรอย่างนี้แล้ว
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็เห็นพี่ไมมินกับ <laughs> แบบว่าอยากจอยด้วยมากๆแบบว่า
เอา ฟ้องได้ไหมเขาบอกว่าเขาแอบส่องเราอยู่เหมือน
หา
เขาแอบ
อ้าว
กัน
ส่อง
เราเราก็
เออ
เราก็ส่องเหมือนกัน
ส่องกลับเหรอส่องกลับเหรอ
ใช่ไม่โกงเลย
เ
เออ
ใช่ก็เลยไม่ยากในการตัดสินใจเลยพอแบบรู้พอพี่ๆติดต่อมาปุ๊บโอเคมาเลยค่ะ
ออ
เออ
ดีใจมากค่ะ
เรียกว่าพี่ส่องหนูหนูก็ส่องพี่อยู่นะคะเบกกี้ล่ะ
เออเรารู้ไหมคะ react แรกที่เราตอบว่าโอเค เรายอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้อ่ะ
เออ
เขาเป็นยังไง
อยากอยากฟรีนเบกกี้อยากเห็นไหม
อยากดูอีกสักทีไหม
อยากเห็นอยากเห็น reaction ไหม
เออ
ขอขอดู
ได้ได้
พี่
ได้ไหม
เบกกี้
นะได้
ไมมิน
อยากเห็นนะลูกเนาะ
นะได้ได้ได้
พี่มินทำเพื่อน้อง
ได้เนาะ
ได้ได้
ได้นะ
ทำเพื่อน้องได้ไหม
โอเคทำท่าแบบเป็นโทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวน้องโทร
เออ เออ เวลาดื่มจะไม่อร่อย
อ่
มันจะไม่ได้
โอ้
า
อรรถรส
ใช
โอ้
่
นะ
ยังไง ใครจะเป็นคนสาธิต
อ่ะ
เอาไหม
ให้พี่
อ่ะ
คะ
ทีม
ดู
อ่ะ
งาน
ด้วยกันไหม
โอเค
ด้วยกันแต่ว่าหนูหนูต้องสอนพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ทำตาม
ได้กัน เออ
เออ
เชื่อว่าแฟนๆที่อยู่ตรงนี้
ได้อ่ะอ่ะแบ่ง
อ๋ออ้าวโอเค
โอเคเดี๋ยวนะ
ต้องเก็บให้ได้ครบ
มาสิ
อ่ะ
ทุกท่านะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตหลบนิดนึงโอเค
เราจะเอายังไงดี
อีก
เออ
เอ
อ่ะเราสมมติสมมติเราเทแล้วนะคะเทน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได
อ โอเค เอ้
อุ้ย
โอ
อ
ใช่แล้วก็ชงอ่ะแล้วก็ดื่มแล้วก็เป๊ะไงเออ
เค แล้วก็
เออ
ใช่
เลิศตรงนี้
เฮ้ย เราอยากให้ทั้งสองทำด้วยกันพี่โซ
ได้
อ่ะ
เดี๋ยวเราเป็น
ลอง
ได้
เดี๋ยวพี่โซเป็นคนบอกท่า
หนึ่ง ได
พี่พี่โซเป็นคนบอกท่านะคะ
้ ได้เลยทุกคนเกียมกล้องให้ดีตอนนี้
พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเตรียมเตรียมเก็บไว้ได้เลยนะคะ
พี่สมสมเกียมกล้องขึ้นมาให้ดี นะคะ
โอเค
อ่า โอเค
มาฮะ
หนึ่งสองสามฉีก ชง
โอ้โห
ชง ดื่ม
ดื่ม
เป๊ะ
แปะไม่แปะขอเสียงกรี๊ดค่ะ
เออ
ได้ไหมพี่โซ
แต่ว่ากลิ่นหอมมาก
จริงจริงจริง
เอาจริงๆนะ พอแกะออกมาปุ๊บเราดมอ่ะ
อืม
เราอยากเทเข้าไปเลย
อยากกินไหม
อยากกินตอนนี้เลย
ไม่ให้
เอ้ย
เอ้ยอย่าห่วงสิ
มีเยอะแยะ
และ
เออ
แล้วถ้าเบกกี้อยากกินให้ไหม
ให้
เฮ้ย
โอ้ย
อ่ะ
สอง
ลำเอียง
สองมาตรฐาน
แปลก
ถ้าพี่โซอยากกินไม่ให้
ไม่ให้หรอ
แต่ถ้าเบกกี้
รอเล่
โอเคโอเค
เออ
น
โอเค โอเค
นี
ๆอ๋อไม่ได้ชื่อ่เบกกี้ก็อยู่ยากหน่อย
ได้แค่เดี๋ยวนี้เราแลนะลูก
เปลี่ยนชื่อ
เดี๋ยวนี้หนูแลนะ
เธอเธอต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว
เบกกี้ เธอจะเปลี่ยนชื่อว่า
สู้
โซกี้
โซ แค่ลงแค่ลงว่ากี้เขาก็จะแบบโอเค
แล้วก็ยังไง
อ๋อ
กับเราแล้วหรอ
โอเค
เออ
เออ
<laughs> ใช่ไหมอ่า
นะ เมื่อกี้ใครจับจังหวะนั้นทันนะคะ กรุณาแบบว่าตัดต่อ แล้วก็ติดแฮชแท็กงานในวันนี้ให้ด้วย
ขิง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 
ขิง
ใช่
ขิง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 
ไปเลยติดต่อแล้วก็แท็กเออแบบแท็กแท็กงานให้เราด้วยนะ
แท็กเราด้วยแล้วก็บอกว่า
เออ เราอยากไปเห็นเราอยากไปเห็น
พี่โซไม่ใช่เบกกี้ก็เหนื่อยหน่อยนะ
อ่า
อ๋อ
เอ อ
โอ๊ยตายตายตายอุณหภูมิอุณหภูมิตรงนี้มันร้อนขึ้นมากๆนะฮะ
<laughs>
เอาเป็นว่าอยากให้ไปดื่มเหมือนกันถูกไหม
นะ ใช่
อ่า
ยังไงใครที่ซื้อไปแล้ว เอฟ ไปแล้วก็สามารถไปทำตามได้ทำท่าตามฟรีนแล้วก็เบกกี้ได้นะคะแท็กลงโซเชียลให้เราด้วยเนาะแต่บอกเลยว่าพี่ปายวันนี้นอกจากเรามาพูดคุยกับน้องแล้วเนี่ย
นี่ ลองไปดู ครับ
ท่านผู้บริหารของเราที่เป็นเอฟ
ค่ะ
ซี ของน้องมาแต่ไหนแต่ไร
คุณพระหล่อ
ก็มีดอกไม้จะมาขึ้นมามอบให้น้องด้วยนะคะ
อ่า
เอาล่ะ เรียนเชิญนะคะ คุณไมมินแล้วก็คุณอาสวยอีกทีนึงค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ทุกคนตอนนี้อยากให้ทุกคนจับจ้องพี่ไมมินให้ดี ว่า
พี่ไม่มีคือแบบนะตอนนี้คือ
คือเขาจะสั่นไหมตอนเขามอบช่อดอกไม้อะไรอย่างงี้นะคะ
เราไปดูที่ช่อดอกไม้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนำดอกไม้มาให้เอ่อพี่ไม่มีนะพี่อาสัวก่อนนะคะ
อ่า
เชิญได้เลยค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
นี่ขออนุญาตเก็บไม้นะคะ ภาพบรรยากาศในงาน <laughs> อยากบรรยายว่าพี่พี่ไม่มีคือกรีดทุกก้าวที่เดินขึ้นมาบนบันไดนะฮะและนี่นะคะคืองานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราค่ะ MINE COCOA ค่ะ สามารถติดตามนะคะ รวมถึงสามารถที่จะดูได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีอย่างไรนะคะ ในเพจ Official นะคะ สามารถที่ดูกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
นะฮะ
แล้วอย่าลืมนะคะสำหรับแฟนๆที่อยู่ที่นี่ยังสามารถร่วมลุ้นรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นได้นะคะ ก็สามารถไปซื้อกันได้เลยที่บูธนะจ๊ะสำหรับไมเน่โกโก้นะคะหนึ่งกล่องวันนี้
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น
นี่
และจะมีเซ็ตสามกล่องรวมถึง ห้ากล่องด้วยสำหรับ สามกล่องก็จะเหลือ
ค่ะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะแถมแก้วไมเน่ด้วย
นะคะ
แล้วก็
ค่ะ
ห้ากล่อง หนึ่งพันสองร้อย
ยังขออยู่ต่อก่อนนะคะ แต่ขออนุญาตเก็บเก็บอันนี้นะคะ
ห้าสิบบาทนะ